สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไทด์ เอกพันธ์แฉอีกเห็นกับตาน้องแตงโมโดนเจาะเป็นรูเห็นไขมันในเนื้อคืบหน้าคดีแตงโมนิดาล่าสุดทางด้านไทด์ เอกพันธ์ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องคดีแตงโมว่าตนเป็นคนไปรับร่างแตงโมขึ้นมาจากน้ำและเห็นบาดแผลแตงโมอย่างชัดเจนเป็นคนแรกที่คุณอัจฉริยะนำออกมาแถลงเมื่อวานว่ามีการนำศพแตงโมออกมาเพื่อมาเปรียบเทียบกับใบพัดเรือจนทำให้ศพมีบาดแผลเพิ่มให้สอดคล้องกับคำให้การของแซนที่ตนเองจำได้บาดแผลใหญ่ที่ต้นขาขวาและก็รอยเจาะที่ตรงน่องคอพับที่มีไขมันไหลออกมาและก็มีขีดแผลเล็กๆมันขีดเล็กแบบหนังถลอกไม่เยอะอะไรมากนอกนั้นไม่เจออะไรจากที่พี่ดูจากแผลน้องแตงโมถ้าได้ดูอีกครั้งจะจำได้เลยว่าบาดแผลไหนคืออันเก่าที่พี่เห็นเพราะพี่เป็นคนที่อยู่ชิดร่างน้องแตงโมนานและใกล้ชิดมากที่สุดพี่จำได้ว่าแผลน้องแตงโมมีตรงไหนบ้างหากถามว่าเชื่อไหมว่ามีการทดสอบร่างแบบนั้นจริงมันเป็นการให้เกิดบาดแผลเพิ่มตนเองไม่คิดไปถึงขั้นนั้นเขาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าคุณอัจฉริยะเขามีหลักฐานหรืออะไรก็ตามที่บ่งชี้ว่าทำให้เกิดบาดแผลเพิ่มก็เป็นในเรื่องของคุณอัจฉริยะตรวจสอบตนเองก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันเราไม่ทราบแต่ตอนนี้อยากดูบาดแผลและร่างของแตงโมอีกครั้งหนึ่งและตนจะรู้เลยว่าอันไหนคือแผลที่เกิดขึ้นใหม่อันไหนของเก่าพี่จำได้หมดพี่พูดในสิ่งที่เห็นและพี่ก็พูดไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยในเรื่องร่างกายของน้องพูดและพิสูจน์ได้คำที่พูดทั้งหมดพิสูจน์ไม่ได้ว่าจะเป็นนิติเวชหรือนิติวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆสามารถเข้าไปตรวจสอบร่างกายของแตงโมคือจริงแต่สิ่งที่พลาดก็คือฟันแต่พี่ยืนยันว่าพี่เห็นหักจริงซึ่งคุณหมอพรทิพย์ก็อธิบายว่าอาจเห็นหักจริงๆแต่พอล้างทำความสะอาดออกมาอาจจะเป็นคราบดินคราบโคลนติดอยู่หากทางอัยการอยากให้พี่ไทด์เข้าไปให้ข้อมูลเรื่องรอยแผลของแตงโมตนเองพร้อมมากด้วยความยินดีเพราะจำได้บาดแผลของน้องเพราะพี่เป็นคนพลิกร่างของน้องให้ตำรวจถ่ายรูปแล้วก็เจอตรงนี้มีบาดแผลตรงนั้นมีบาดแผลมีอะไรบ้างแต่ไม่เยอะถึง 20-30 แผลอะไรประมาณนั้นนอกนั้นอาจจะเป็นรอยขีดข่วนจากกิ่งไม้ใบหญ้าหรืออะไรขีดแต่ไม่มีใบพัดเรือแน่นอนไม่มีอะไรที่ระบุเป็นใบพัดเรือน่องโดนเจาะเป็นรูไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอนที่มีไขมันน้องออกมาไม่ใช่แน่นอนส่วนกรณีที่แอนนาออกมาไลฟ์สดมีการตั้งข้อสงสัยว่าแตงโมจมน้ำหายไปนานแต่ไม่มีการอืดในตรงนี้ก็ได้พูดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่น้องแตงโมที่จมลงไปในน้ำถ้าเสียชีวิตโดยธรรมชาติพอขึ้นมามันก็น่าจะเปลี่ยนรูปไป แต่ที่พี่พูดก็คือมีด้านหนึ่งช้ำเลือดช้ำหนองและตาข้างหนึ่งไม่ปิดตาบวมคือมันก็ผิดธรรมชาติอย่างที่พี่สงสัยอยู่แล้วมีการแถลงออกมาว่าเกิดจากสาเหตุอะไรซึ่งพี่ก็พอรับได้แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พี่ตั้งข้อสงสัยมันจะทำให้เกิดการชันสูตรใหม่ในกรณีเรื่องฟันครั้งที่แล้วมันเป็นการพิสูจน์ใหม่และตอนนี้สัญญาณหรืออะไรก็ตามที่อยู่ตามร่างกายของน้องแตงโมก็บ่งบอกว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือคือสิ่งที่พิสูจน์ได้จากมุมมองของตนเองก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาขาน้องเข้าไปอย่างไรตอนนี้ตนเองคิดอย่างเดียวว่าขอให้เรื่องกระจ่างโปร่งใสอย่างที่5คนบนเรือแจ้งขอให้ใครบางคนบนเรือออกมาพูดความจริงทั้งหมดขอภาวนาหรืออะไรโดนจิตโดนใจพูดความจริงออกมาสักคนจะได้จบสงสารน้องท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ